เป็นไงฮะ ความรู้สึกของไม้ที่ใช้อันนี้
มาลองไม้
อันนี้ไม่ใช่ไม้คิวเนาะ
ไม้ของ ไม้ของน้องวิทย์ค่ะ
น้องวิทย์คือน้องคนนั้นนี่เอง คนดังของเรานะครับ
นี่นะคะลอง
นะ อันนี้เป็นคาร์บอนเนาะ แล้วมีขนาดที่
ดูค่ะดู
น้ำหนักเบาและแข็งแกร่งด้วย
มาลองไม้แล้วว่าเอาไม้ไหน
อืม แล้วเหมือนกับว่ามันมัน มันไม่สะท้านมือเนาะ อันนี้นะ
ใช่
อ่า มีลักษณะคล้ายไม้ที่สุด แล้วก็แข็งแกร่งกว่านะฮะ
เออแทงเต็มลูกอ่ะคือคือหนึ่งอ่ะมันมาบีดมาบีดเก้าแล้วให้เก้าไปต่อ
จะเป็นนัก พูลแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สนุกไม่เล่นแล้วนะ
ต้องปูจีนด้วยค่ะ
<laughs> โอเค โอเค
โอเคอ่ะให้น้องเขาลองใช้ไม้ตัวเองไหม
ดูน้องวิทย์นะฮะ
เป็นแชมป์แล้วเข้ารอบแล้วอุ้ยมือนะจิ๊บเกือบหักอ่ะ
ไม่งั้นก็เป็นแชมป์แล้ว แล้วถ้าไม่ลงต้องกิ้งให้ดูด้วยนะเฮ้ยมามามาอ่ะ
ไหนให้ไหนให้ให้ให้แปดลงวิธีไงให้แปดลงลงหลุมไหน
หาอยู่นี่ ตรงหลุมกลาง
เอาให้แปดลงหลุมกลางเหรอ
เอาแปดหลุมกลางนะ โชว์ ถ่ายคลิปเลย อ่ะ โชว์
ไม่ไม่พี่เขาแทงยังไง
แล้วแล้วเจ็ดอ่ะ
เจ็ดเจ็ดลงก็ได้ไม่ลงก็ได้
อ่า อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยไม่ได้เหรออย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ตั้งไงตั้งไงตั้งไง
แปดลงหลุมไหนก็ได้
แต่ลงหลุมนู้นเลย
อ๋อแปดลงหลุมไหนก็ได้เหรอแล้วถ้าฟุกอ่ะไม่นับนะ
ลองคุยเลยอะ
อะไรเนี่ยคืออะไรครับวิทย์
ลองคุยเลยอะ
คืออะไรฮะ
ไม่รู้ครับ
แฟนสาวสิลูก